แม่โบคะน้องกินนมแม่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ดีแล้วค่ะคุณแม่ที่เหลือกินนมเสริมนะน้องไม่ถ่ายมาสองวันแล้วนะคะแต่ตดเหม็นนะคะฉี่ปกติค่ะ เจ็ดถึงแปด ครั้งต่อวันเป็นอะไรไหมคะหรือต้องไปหาหมอไหมขอบคุณเช่นกันค่ะแชร์แล้วนะ
ก่อนดูคลิปนะคะ กดติดตามกดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่อง YouTube Nurse Kids นะคะ เพจแม่โบพยาบาลนมแม่และเด็กหญิงตั้งครรภ์หลังคลอด แล้วก็ TikTok โบ Nurse Kids นะ กดแล้วเราไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ ไปเลย
คุณแม่แม่โบถามนิดนึงน้องอายุเท่าไหร่นะคะสองเดือนกว่าค่ะอ่ะทีนี้นะคะแม่โบตอบเนาะน้องไม่ถ่ายมาสองวันแต่ตดเหม็นก็คือจะต้องบอกอย่างนี้ค่ะเอ่อน้องเด็กเนาะอายุหนึ่งเดือนสองเดือนขึ้นไปแล้วนะคะลำไส้เขาเนี่ยสามารถที่จะดูดซึมไม่ว่าจะเป็นนมแม่หรือว่านมผงนะคะไปใช้ประโยชน์ได้แล้วเหลือเป็นกากน้อยเดียวทีนี้เหลือเป็นกากน้อยทำยังไงก็ต้องรอให้กากมันเยอะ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 ถึงจะสามารถที่จะอึออกมาได้นะคะเพราะฉะนั้นก็คือในกรณีที่ไม่ถ่ายนะคะจริงๆไม่ต้องไปซีเรียสถ้าอาการลูกปกติดีเวลาที่คุณแม่มาถามแม่โบเรื่องไม่ถ่ายแม่ถ่ายไม่ถ่ายแม่โบจะถามย้อนกลับไปแล้วอาการเป็นยังไงเพราะว่าเราไม่ได้แบบมานั่งมาฟิกอย่างเดียวว่าไม่ถ่ายการที่น้องเด็กไม่ถ่ายเราไม่สนนะว่าไม่ถ่ายกี่วันแต่เราสนว่าแล้วอาการณตอนนั้นเป็นยังไงถ้าสมมุติว่าอาการณตอนนั้นกินได้ นอนหลับได้ร่าเริงท้องนิ่มไม่อ้วกไม่แหวะอาจจะมีผายลมมีกลิ่นซึ่งบางทีก็ต้องบอกว่าคือด้วยที่ว่าลำไส้มันไม่ได้ถ่ายทุกวันเนาะอาจจะมีผายลมมีกลิ่นได้แล้วก็ถ้าสมมติว่ากินนมผงก็อาจจะมีผายลมมีกลิ่นได้อะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็ฉี่ปกติซึ่งโดยปกติแล้วน้องเด็กจะต้องฉี่นะคะสีเหลืองใสนะเอ่อเกินกว่าหกครั้งต่อวันลูกของคุณแม่ เจ็ดถึงแปด ครั้งก็คือปกติเป็นอะไรไหมคะคือโดยทั่วไปนะคะแม่โบต้องบอกคุณแม่ว่าไปดูอาการถ้าสมมุติว่าไม่ถ่ายแล้วอยู่ในพื้นฐานคำว่าปกติ กินได้หลับได้ร่าเริง ไม่อ้วกไม่แหวะท้องนิ่มนะตรงนี้ค่ะคุณแม่ไม่ต้องไปหาหมอแต่คุณแม่ต้องปฏิบัติตัวอย่างไรนั่นก็คือว่าคืออันดับแรกเนาะถ้าสมมติคุณแม่ค่ะกินนมแม่เด็กอะค่ะคือบางทีอะคุณแม่กินอะไรอย่างสมมติว่าคุณแม่เอ่อท้องผูกเอ้ยลูกท้องผูกใช่ไหมคะแม่โบก็จะแนะนำว่าคุณแม่ค่ะกินพรุนเพิ่มหน่อยไหมกินมะละกอกินอาหารที่มีกากใยเพิ่มช่วยลูกเขานะคะในเรื่องของการขับถ่ายนะคะเนาะเออแล้วก็ถ้าลูกไม่ถ่ายเองนะคะก็คือคุณแม่ก็คือจะมาโฟกัสลูกนิดนึงคือนวดหน้าท้องน้องเด็กเองถ้าสมมติว่าไม่ถ่ายคุณแม่นะคะวางลูกนอนหงายนะคะแล้วคุณแม่หลังจากที่อาบน้ำเสร็จคุณแม่ทา oil นะคะตรงบริเวณท้องหรือว่าทาโลชั่นลูกก็ได้เนาะจากนั้นคุณแม่นวดนะคะเป็นรูปตัวยูคว่ำนะคะจากท้องด้านขวาวาดมาทางท้องด้านซ้ายนะคะเป็นรูปตัวยูคว่ำจริงๆแม่โบมีคลิปเข้าไปดูที่ใน YouTube ก็ได้นะคะกายบริหารนะคะเมื่อลูกท้องผูกนะคะหรือว่าไม่ถ่ายนะคะแม่โบจะมีคลิปแล้วพูดไว้เยอะมากนวดเป็นรูปตัวยูคว่ำนะคะทำท่าเข่าชิดพุงเอาเข่านะคะมาชิดพุงน้องนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าทำท่าปั่นจักรยานในอากาศนะคะเออสามารถทำได้โอ้โหสามสิบครั้งห้าสิบครั้งกระตุ้นการทำงานนะคะของลำไส้เนื่องจากว่าลูกเราอ่ะยังทำอะไรไม่ได้เลยนะคะเนาะลูกก็ยังนั่งไม่ได้เดินไม่ได้เพราะฉะนั้นคือลำไส้ก็เลยยังไม่ได้ทำงานได้แบบเต็มที่นะคะเพราะฉะนั้นคืออันนี้คุณแม่สามารถช่วยลูกได้แล้วก็มันจะมีวิธีการกวนก้นจริงๆแม่โบเคยลงคลิปไว้ให้แหละคุณแม่สามารถเข้าไปดูก็ได้ search ไปดูนะคะเอ่อลูกไม่ถ่ายนะคะกวนก้นนะคะคือเราจะเอาค่ะ cotton bud เนาะหรือว่าประหลอดเนี่ยค่ะที่หนีบจักแร้นะคะมาหล่อกับวัสลีนนะคะหรือว่าปิโตรเลียมเจลลี่นะคะเนาะให้มันลื่นๆจากนั้นนะคะเอาไปกวน ก้นลูกนิดนึงนะคะการที่เราทำแบบนี้ไม่ใช่การสวนแต่เราแค่ไปกวนตรงนั้นมันมีระบบประสาทเวลาที่เราไปกวนเราจะสังเกตว่าลูกจะมีการขมิบขมิบขมิบนะคะแล้วก็หลังจากที่เรากวนไปสักพักนึงเราจะสังเกตว่าลูกเนี่ยจะมีการถ่ายสวนออกมานะคะเนาะประมาณสักหนึ่งชั่วโมงอะไรแบบนี้นะคะเนาะโอเคไหมประมาณนั้น คุณแม่ลองเอาไปปรับดูนะคะเนาะเออประมาณ